คู่ทวินเฟรมไม่ใช่คนสองคน แต่คือตัวตนเดียวกัน คือการพบเจอ “อีกด้าน” ของตนเองที่เคยหลบซ่อนในเงา ในมิติของจิตวิญญาณขั้นสูง ทวินเฟรมคือหยินกับหยางในจิตเราเอง คือดีและชั่ว บวกและลบ สว่างและมืด ที่ไม่ได้แยกกัน แต่สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว ผู้คนมากมายตามหาคู่แท้ภายนอก แต่ผู้ตื่นรู้หันกลับมาพบคู่แท้ภายใน คือเราในอีกด้านที่ต้องการการยอมรับ ไม่ใช่การปฏิเสธ เมื่อรู้จักชั่วอย่างแท้จริง เราจึงเข้าใจดีอย่างลึกซึ้ง ในความดีมีเงาแห่งความชั่ว ในความชั่วมีเมล็ดของการตื่นรู้ ทั้งคู่ทำงานกันเป็นหนึ่งเดียวเสมอ นี่คือคู่ทวินเฟรมแบบสมบูรณ์ การกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับทุกด้านของตัวเอง ไม่แบ่งแยก ไม่ผลักไส และในจุดนั้น จิตจะสมดุล พ้นการแสวงหา ช่องตื่นรู้ รู้จักตัวเอง ขอส่งพลังงานทวินเฟรมนี้ให้กับคุณที่กดติดตามช่อง